สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พี่สาจะพาท่านไปอำเภอเขาสมิง ซึ่งเข้าอภิสาเดินทางจากในเมืองเนี่ยแล้วก็ออกมาทาง ไร่ป่านะคะ ตรงไปก็จะเป็นบ้านด่านชุมพลนะคะ แล้วก็จะหาช่องทางที่จะเดินทาง ไปยังอำเภอเขาสมิงนะคะ อันนี้เป็นอีก ช่องเส้นทางการเดินทางที่ไปอำเภอเขาสมิงได้นะคะ แล้วก็ไปอำเภอบ่อไร่ได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้คงไม่ได้ไปถึงอำเภอบ่อไร่ค่ะ จะพาท่านผู้ชมไปอำเภอเขาสมิงนะคะ เส้นทางนี้จะไม่ค่อยมีรถผ่าน มากนะคะ ก็ขับสบายๆนะคะอำเภอบ่อไร่นี่ตรงไปอีก32 กิโลนะคะ ซึ่งวันนี้เรายังไม่ไปนะคะ ไว้โอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปนะคะ วันนี้ขอพาผู้ชมไป เดินทางร่วมกันไปอำเภอเขาสมิงก่อนนะคะ เมื่อหลายสิบปีก่อนนู้นนะคะ สมัยที่ยังไม่มีลูกนะคะ ก็ เคยทำเหมืองพลอยนะคะ เคยทำเหมืองพลอยที่เขตอำเภอเขาสมิงนะคะ สมัยนั้นเนี่ยอำเภอบ่อไร่อำเภอเขาสมิงเนี่ยรุ่งเรืองมากนะคะ แผ่อิทธิพลไปยังอำเภอเมืองตราด จันทบุรีอะไรต่างๆนะซึ่งเป็น แหล่งที่รับซื้อพลอยนะคะแต่ ที่ให้ ผลผลิตพลอยเป็นจำนวนมากนี่มาจากอำเภอบ่อไร่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าส่งไปเจียระไนที่ จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีก็เลยขึ้นชื่อว่า เป็นแหล่งพลอยนะคะจริงๆแล้วแหล่งจริงๆแล้ว ทับทิมไพลินนี่ เขียวสองนี่จะเป็นที่อำเภอบ่อไร่นะคะ แต่ว่าที่มีมากก็คือ ทับทิมสยามนะคะ จะเด่นมากๆเลยที่อำเภอบ่อไร่สีจะสวยนะคะ โดยเฉพาะสีเลือดนกนะคะซึ่ง แพงที่สุดนะคะ สมัยก่อนเราจะเห็นเลยว่ามันมีการขุดพลอยกันเนี่ย พื้นที่แต่ละที่ก็ มากไปด้วยหลุมต่างๆนะ ซึ่งถูกขุดเพื่อหาพลอยนะคะ แต่หลังจาก หลังๆมานี้พลอยได้หมดลงไปนะคะ ก็ ทุกคนก็ ซื้อที่มานะคะ ซื้อที่มาต่อจาก ผู้ค้าพลอย ผู้แสวงหา โชคทั้งหลายเนี่ยนะคะ แสวงโชคทั้งหลายเนี่ย ก็ได้อพยพไปที่อื่น ได้บางท่านก็ไป แสวงโชคต่อที่ อำเภอแม่สอดนะคะ จังหวัดตาก ท่านอื่นๆที่เห็นว่าพื้นที่มัน ที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันไม่แพงมากนักก็มาซื้อ นะคะ เอาไว้ทำการเกษตร แล้วก็ บางจุดก็ได้ถมที่ปิดบ่อนะคะค่ะ ก็ เลยเราจะเห็นว่าที่ลักษณะพื้นที่ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนั้น มันก็น้อยลงกว่าในยุค พลอยเฟื่องฟูนะคะค่ะ สองข้างทางที่ท่านเห็นเนี่ยส่วนมากจะ เป็นป่ายางนะคะ ยางพารานะปลูกยางพารากัน นะคะ เป็นส่วนใหญ่ ที่นี่ดูร่มรื่นดีนะคะท่านผู้ชม ถนนเส้นทางที่เราเดินทางมานี้ก็สะดวกนะคะ สะดวกถนนก็พอใช้ได้ค่ะนะคะ ตรงนี้เรียกคลองระยาง ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เขาเรียกว่าคลอง ปอนะคะ อันนี้เรียกว่าคลองระยาง เส้นทางนี้ไม่ได้มานานเหมือนกันนะคะ น่าจะ ไม่ต่ำกว่า2 ปีนะคะ ไม่ได้ผ่านเข้ามา เข้าเขตชุมชนนะคะ เลี้ยวซ้ายไปนี่จะเป็น อบต.ห้วยแร้งนะคะ ห้วยแร้งนี่ก็ เมื่อก่อนนี่จะนิยมมาร่องแม่น้ำกันนะคะ ชมดอกครูสนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่ายังมีหรือเปล่านะคะ เอาไว้ก็ต้องไปค้นคว้าและนำมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ค่ะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ยค่ะ เข้าไปอบต.ห้วยแร้งนะคะ จากตรงนี้ไปอำเภอบ่อไร่ เหลือระยะทางอีก 25 กิโล ก็ขับสบายๆเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายเมื่อสักครู่นี้คือทางเข้าวัดฉางเกลือนะคะ ตรงนี้คลองฉางเกลือนะคะ เส้นทางที่จะเดินทางไปอำเภอบ่อไร่เนี่ย โดยทั่วไปเลยจะเห็นว่านิยมปลูกต้นโกศลนะคะ ทั้งสองข้างทาง นิยมปลูกนะคะ ต้นโกศล เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็ ชอบแดดนะคะ ดูแลง่ายค่ะ